วันนี้ มาเกี่ยวข้าว รถเกี่ยวก็บ่เกี่ยวให้ หาพี่น้องมาลงแขกเกี่ยวข้าว คันที่ปล่อยถิ่มก็เสียดายก็เลยหาพี่น้องไปเกี่ยวซอย ไปตามกันเลยมื้อนี้ ลงแขกเกี่ยวข้าวนะครับ ที่กล่าวง่ายๆเอา สิเลี้ยวบ่มื้อนี้ เลี้ยวบ่เลี้ยวก็เอา มือเดียวพอ นะครับ เสียดายมันคันบ่เกี่ยวก็ได้ ติดตามกันเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับรังสรรค์แชแนล ในช่อง YouTube นะครับ ไปทำไมเอา เกี่ยวก้มหญ้าก้มเมืองไป ที่ได้เขา ที่ได้เขาก็ได้เกี่ยว ให้ทีมกาที่ใด เขาก็ได้เขามาดก้า ได้ทีมก็ที่ใด ลงแขกเกี่ยวเขา เขามาดก้า น้ำท่วม เป็นลูกไปแล้ว ผักยกผักยก พักเที่ยงพักเที่ยง พักเที่ยงพักเที่ยง
ผมอยู่ในแก้ว
หา แห้งพี่น้องมาเกี่ยวขอซอย เขาลง
เมื่อยเมื่อยแล้ว
พักเที่ยง
บ่บ่มีรถไฟ มีแต่มอใหญ่ไปรถ
พักเที่ยงก่อนกินข้าวเที่ยงแล้วก็ สู้ต่อ
สู้ได้ทุกสถานการณ์
วันนี้กินข้าวเที่ยงได้บัดนี่ หลังเตรียมตัว
จานหลายอยู่เด้ จานหลายอยู่เด้เจ้า
แค่ผ้าซบแบบว่า
จานหลายอยู่เด้
เราใจเราใจเลย
จานหลายอยู่เด้เจ้าคือบ่แบ่งได้หลายจาน
กำลังเตรียมตัวกินข้าวพักเที่ยง
เอาป๋าไว้นั่นเอานั่น เขาก็บ่ต้องแก้เบิดเลย
มามากินข้าวเที่ยงกัน
นี่คนยางรถหน้ากล้องเด้อนี่ มามาหากันเล่นลมมาตื่นลงรถ
เขาลืมซื้อเสียง เขาลืมซื้อเสียง
ตำรวจกินน้ำเพื่อน
เดียวมาทางพี่เตี้ยคนบ่มักเลยบ่ได้กินพอกเลยบ่เฮาก็กินก็ได้บ่กินก็ได้
ทำเป็นถาดเลย
เอาเท่าไรค่อยหลาย
เตี้ยเตี้ยโอ้ก็ซื้อมาให้กินบ่นี่เดี๋ยวนี้
เดี๋ยว
ซื้อมาให้กิน
บ่มีก็สิว่าวิกันละหลายก็ว่าหลาย
บอบอไอ้มวยอย่าต้มเดี๋ยวปีหน้า
โอ้
ว่ารับไปกับพวกรับมัน
บ่บ่ปล่อยเด้อเขากล้องนี่เลย
ด้านนี้แม่นเป็นอย่างมันบ่แม่น
อย่าเบา
อืมเขาเขาเปิดกล้อง
ขอโทษค่ะอ่าพอดีอ่ะเมื่อกี้เขาเถียงกันนิดหน่อย
เอาถุงมา
เขาพูดดังดังบันดังแบบเบา
ไปเรียกว่าภาพ
นี่แหละ
ไปเรียกกัน
จับปูได้ต่อไปตาสวน
คนมัน
แล้วก็กินข้าวน่ะนะ
คนหลังแล้วบัดนี้
มาเลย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 
ไปทางไหนเนาะยายเนาะ
มาเลยมาเลย
ลงลงตรงเด้อมาเกี่ยวเขาเด้อ
ๆกับเขา
เข้าไปเดี๋ยวพาเขาหอมไป
มันไปขี่
ไม่ว่าใครก็ได้หรอก
ไม่ได้ไป
แล้ว
เอายาใส่เนี่ยเสีย
เอางั้นเอาเอาเอา
นั่งนั่ง
เอาคนไกลออกบ่ว่ามือเก่าบ่ท่านว่าอาจารย์ดุลอาจารย์ดุลมาแต่เช้า
เห็นพากันพลัดเขาก็มีได้ปุ่นถุงนึง
เช้ามาแต่เช้า ลูกผู้ใส่บาตรรถท่าน
เนี่ยแม่
ไม่อย่าง
มาเลยมากินข้าว
ใส่กับกินข้าวได้แล้ว
โอ้มัน
พี่แม่มานั่งนั่งเพิ่น
ไปคนเขาอยู่มือ
เอา
ท่านเป็นผ้าดิ
นั่งเดี๋ยวมันก็เป็นผ้ามาแต่นั่งเดี๋ยวมันจะเป็นผ้าเด้แต่บ่นั่งบ่เป็น
เออหาผ้าบอกเขาได้เพราะว่ามันตกกับผมแล้ว
มันอยู่ออกอย่าง
ยับอยู่
คนละแก้ว
ปกติกินข้าวแล้ว
คนละแก้วน้ำคนละแก้ว
นัดกินข้าวบ่นัดนัดเอ้ยมากินข้าว
มากินน้ำโคกมากินน้ำโคก
มากินน้ำโคกมาหอบข้าวซ้ำไอ้รถมันบอกว่าเขามาเกี่ยวเขาดิมันแบบโอ้มาบอกให้เขา
อันนี้อันนี้ใส่เนี่ย
เอามือเดินไปจับตัวแบบนี้
เดินแก็บเดินแก็บ
ทำไหน
เราแบ่ง
นั่งที่นี่
ปลาปลาปลา
เราแบ่งไม่ได้เต็มจานแล้วเนี่ย
เขาให้ลุงเนี่ย
ฮะ พัก
นี่เจ้า
นั่ง
เพราะว่า จ้างเกี่ยวเขาก็บ่มีคนมากันว่าหาพากันมาโลด
เอาหับแน่ แกบอกก็เขาหลาย
ตักไม่ จ้างบ่มาอีก
จ้างมาดอกก็เรียก
หามากินข้าวกันพักเที่ยงตอนบ่าย
จ้างยังเจ้าของว่ามีเงิน
เกี่ยวต่อ
แกนี่ก็บ่เหลือแล้ว
ไผว่า
แกให้กินนี่ก็บ่หลายแล้ว
เอาปลาดุกมา
ให้กินบ่แพงดอก
เอาปลาใส่เผือนี่ จ้างบ่มา
เอาไข่ก่อน
แห้งมาเติม
นอนดีบ่ นอนดีบ่น่ะ
นอนอิ่มก็นอนโดน
บะหมี่แบงต้มให้จังหน่อย อ๋อแบงน้อยๆ
ต้มยังไง
พวกนี้บ่กิน
นี่มันก็บ่กิน
เออบ่เขาบ่กินต้มเขาคือ
เตี้ยมันบ่กิน
ไปทับกับ
เตี้ยแต่ว่าอันอันต้มเถาป้านี่พอกินอยู่แต่ต้มเถาอันนั้นขายเผือกอยู่ดอกมันหังมีแต่พังผืด
นี่ล่ะ
ต้มบ้านกระเบียงแล้ว
ต้มยุบ บ้านกับเบียง
บ้านกระเบียง มีแต่พังผืด แล้วก็จะขอน้ำหมูน้ำหวาน
มากินข้าวกับลูกกับหลานเด้อ
ไอ้สุดหลวงพ่อไปแม่ตุก แม่ตุกตุกต้องต้องมา มาละแกงหน่อยกุ้ง
ใจอีใจอี นะ นะเจ้าเขาจะสี่หลามาขังไว้
ได้เพียง คันสิบ่เกี่ยวออกเสียดาย ก็เลยมาเกี่ยวออกเสียดายเขา คุณเขาคุณน้ำ สิปล่อยถิ่มก็ได้ เพิ่นก็ปล่อยถิ่มหลายดอกทวง เสียดายมันเลยบ่ปล่อยถิ่ม ให้รถเกี่ยวก็บ่เกี่ยวให้เลยหาไม่เกี่ยว ได้รถ แล้ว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  กำลังจอยกันมา แล้วแล้วได้รถหนึ่งคลิปนี้ไว้ครับ คลิปหน้าไทยไม่ดอก อย่าลืมกดรังสรรค์แชแนลในช่อง YouTube นะครับ มาเกี่ยวเขานี้น้ำนะครับ สวัสดีครับ